เรายังอยู่ในยุคที่ท้ายสุดแล้วเนี่ยมีการสืบทอดอำนาจอยู่มีระบอบ2มาตรฐานที่ท้ายสุดแล้วเนี่ยใครจะถูกจะผิดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขาทำอะไรแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นคนของใคร ทั้งหมดมันล้วนมาตั้งแต่การทำรัฐประหารจนมาถึงการร่างรัฐธรรมนูญฉบับ 60 ที่เนื้อหาสาระก็ยังห่างเหินจากความเป็นประชาธิปไตย ผมว่ามุมแรกแน่นอนเลยคือความไม่พอใจเกี่ยวกับระบบการเมืองนะครับหลายคนยังมองว่าปัจจุบันเรายังไม่ได้ก้าวเข้าสู่ยุคที่มีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ ไม่มั่นใจในความสุจริตของรัฐบาลที่เกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องมูลนิธิป่ารอยต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้ากากอนามัยปัจจุบันเนี่ยที่ทำให้หลายคนเนี่ยมองว่ารัฐบาลอาจจะไม่มีความโปร่งใส ความไม่พอใจกับผลงานแล้วก็การทำงานของรัฐบาลเนี่ยความจริงมันมาจากหลายมุมนะครับมันไม่ได้มาจากมุมเดียวถ้าผมพยายามวิเคราะห์ผมว่ามุมแรกแน่นอนเลยคือความไม่พอใจเกี่ยวกับระบบการเมืองนะครับหลายคนยังมองว่าปัจจุบันเรายังไม่ได้ก้าวเข้าสู่ยุคที่มีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบเรายังอยู่ในยุคที่ท้ายสุดแล้วเนี่ยมีการสืบทอดอำนาจอยู่มีระบอบ2มาตรฐานที่ท้ายสุดแล้วเนี่ยใครจะถูกจะผิดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขาทำอะไรแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นคนของใครทั้งหมดมันล้วนมาตั้งแต่การทำรัฐประหารจนมาถึงการร่างรัฐธรรมนูญฉบับ 60 ที่เนื้อหาสาระก็ยังห่างเหินจากความเป็นประชาธิปไตยคิดง่ายๆเลยถ้าเราคิดเลขตามผมในวันที่เลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยเรามีทั้งหมด750คนนะครับคือ500สสกับ250สว500สสเนี่ยมาจากประชาชน38ล้านคนที่ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับถ้าคิดออกมาเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยแสดงว่าประชาชน1คนเนี่ยอย่างผมอย่างคุณเนี่ยมีโอกาสในการกำหนดว่าใครจะเป็นนายกเนี่ย 0.0000017% นะครับน้อยมากแต่ก็ไม่แปลกในระบอบประชาธิปไตยที่มีประชากร60ล้านคนแต่สว250คนเนี่ยดันมาจากคณะกรรมการสรรหาแค่10คนนะครับซึ่ง3ในนั้นเนี่ยก็แต่งตั้งพี่น้องตัวเองเข้ามาอีก 5-6 เนี่ยแต่งตั้งตัวเองเข้ามาเป็นสวพอเราคิดตัวเลขตามเนี่ยจะกลายเป็นว่าคณะกรรมการสรรหาสว1คนเนี่ยมีสิทธิ์กำหนดนายกรัฐมนตรีเนี่ย 3.3% พอ 3.3% มาหารด้วย 0.00017% เนี่ยเราได้คำตอบคือ2ล้านนั่นหมายความว่าคณะกรรมการสรรหาสว1คนเนี่ยมีอำนาจมากกว่าประชาชน1คนเนี่ย2ล้านเท่าเพราะฉะนั้นเรายังห่างเหินจากความเป็นประชาธิปไตยมากเพราะฉะนั้นความไม่พอใจอย่างหนึ่งของรัฐบาลเนี่ยซึ่งผมว่ามันมีมายาวนานพอสมควรในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือความไม่พอใจกับระบบที่ท้ายสุดแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้อยู่ในยุคที่ก้าวเข้าสู่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริงนะครับซึ่งผมมองว่าความไม่พอใจนี้มันก็มีมานานแล้วก็ฟางเส้นสุดท้ายคืออาจจะเป็นการยุบพรรคนะครับที่ทำให้คนนั้นออกมาแสดงพลังมากขึ้นนะครับแต่เราจะเห็นว่าข้อความเนี่ยมันไปไกลกว่าแค่เรื่องยุบพรรคมันย้อนไปถึงระบอบสองมาตรฐานทั้งหมดที่เคยมีมาความไม่ชอบธรรมทั้งหมดที่เคยมีมาแต่ผมว่าในช่วง 2-3 เดือนหลังเนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยผมว่ามันมีอีก2มุมที่คนไม่พอใจรัฐบาลนอกเหนือจากด้านการเมืองนะเพราะว่ามุมหนึ่งคือเรื่องของความไม่พอใจในหรือว่าความไม่มั่นใจในความสุจริตของรัฐบาลนะครับมีหลายกรณีที่เกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องมูลนิธิป่ารอยต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ หน้ากากอนามัยปัจจุบันเนี่ยที่ทำให้หลายคนเนี่ย มองว่ารัฐบาลอาจจะไม่มีความโปร่งใสและอาจจะบริหารที่ไม่ถูกต้องตามหลักธรรมาภิบาลนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่คนแสดงความไม่พอใจเหมือนกันและความไม่พอใจอย่างที่3ผมว่าก็คือความไม่พอใจในการบริหารจัดการวิกฤตต่างๆที่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นถึง การเจริญเติบโตของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงนะครับไม่ว่าจะเป็นการแข็งตัวของค่าเงินบาทที่ทำให้การส่งออกนั้นสะดุดหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเจริญเติบโตของ GDP ที่ไม่ได้กระจายไปสู่คนในทุกระดับรายได้นะครับแล้วมันมาถูกตอกย้ำด้วยการบริหารจัดการวิกฤตโควิดปัจจุบันนะครับที่หลายคนมองว่าเนี่ยยังมีประสิทธิภาพไม่พอพอมันบวกเรื่อง ข้อครหาเรื่องประชาธิปไตยมาบวกกับข้อครหาเรื่องการทุจริตมาบวกกับคำถามที่ตั้งเกี่ยวกับประสิทธิภาพในการบริหารจัดการเศรษฐกิจและวิกฤตต่างๆเนี่ยมันเลยเป็น3มุมของความไม่พอใจนะครับที่มันมาขมวดลงที่เราอาจจะเห็นอยู่ปัจจุบันในการแสดงออกถึงความการที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง ตอบยากนะครับอันนี้แต่ว่าถ้าผมเป็นพลเอกประยุทธ์เนี่ยท้ายสุดแล้วผมมองว่าเราไม่สามารถคือการที่เราอยู่ในประเทศหนึ่งเนี่ย เราไม่ได้ต้องการที่จะเห็นประชาชนทุกคนมีความคิดเหมือนกันนะครับแต่ว่าคำถามคือว่าทำยังไงให้ประชาชนที่คิดเห็นแตกต่างกันชอบคนละพรรคเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้การอยู่ร่วมกันในสังคมที่แต่ละคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างเดียวถ้าเกิดว่าเรามีกติกาที่เป็นกลางและทุกคนยอมรับผมยกตัวอย่างอย่างเกมฟุตบอลเกมหนึ่งแต่ละคนก็เชียร์คนละทีมนะครับผมเชียร์ลิเวอร์พูลเพื่อนเชียร์แมนยูอีกคนนึงเชียร์เชลซีแต่ถามว่าสิ่งที่ทำให้เรายอมรับได้ถึงแม้ทีมเราแพ้เนี่ยคือการที่เรายอมรับว่าโอเคอย่างน้อยกติกาเป็นกลางนะอย่างน้อยตอนที่ลิเวอร์พูลแข่งกับแมนยูเนี่ยทั้งสองคนมีนักเตะ11คนนะสนามเนี่ยราบนะไม่ใช่ว่าเทลงไปด้านหนึ่งได้ให้ฝ่ายหนึ่งได้เปรียบนะครับอาจจะมีข้อจำกัดว่าโอเค แต่ละทีมสามารถใช้เงินซื้อนักเตะได้มากน้อยต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยเรายอมรับกับผลการพ่ายแพ้ได้ถ้าอย่างน้อยเราอยู่ภายใต้กติกาที่เป็นกลางนะครับจะเห็นว่าการไม่พอใจในผลเนี่ยส่วนมากจะเกิดขึ้นจากเวลาเอ๊ะมันมีการตัดสินใจโดยกรรมการครั้งหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันลำเอียงหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมได้มีโอกาสเข้าไปเป็น ผู้ดำรงตำแหน่งในรัฐบาลเนี่ยอยากให้เกิดขึ้นก็คือการอยู่ภายใต้ระบอบที่กติกามันเป็นกลางและเป็นธรรมเพื่อที่ว่าการเข้ามาสู่อำนาจของผมเนี่ยมันยึดโยงกับประชาชนและมันมีความชอบธรรมแต่ปัจจุบันกติกาบ้านเมืองเรามันไม่ได้เป็นกลางและมันไม่ได้เป็นกลางมานานมากแล้วนะครับเราย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยร่างรัฐธรรมนูญมีกลุ่มที่สนับสนุนรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยกล้าพูดอย่างเปิดเผยเลยนะครับว่าเขียนกติกาขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์ของพวกพ้องตัวเองนะภูมิใจมากกับประโยคนี้ในขณะที่กลุ่มบางกลุ่มที่คัดค้านหรือว่าไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยบางคนกลับถูกจับกุมเพียงเพราะว่าแสดงความเห็นต่างเราเห็นว่าปัจจุบันพอมีใครพูดขึ้นมาเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญก็จะถูกตีตราว่าเป็นคนชังชาติในขณะที่กลุ่มคนที่ลุกขึ้นมาฉีกรัฐธรรมนูญนะครับกลับถูกมองว่าเสียสละเพื่อแผ่นดินนะครับมันกลายเป็นว่ามันมีระบอบ2มาตรฐานที่ท้ายสุดแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นกติกาที่มันเป็นกลางนะครับแล้วถ้าเราไปดูรายละเอียดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตั้ง สมาชิกวุฒิสภาที่คือท้ายสุดแล้วมีฝ่ายการเมืองฝ่ายหนึ่งก็คืออดีตนายกเนี่ยแต่งตั้งสว250 คนเพื่อมาเลือกตัวเองกลับขึ้นมาเป็นนายกเนี่ยมันก็คือผลประโยชน์ทับซ้อน ที่ตอกย้ำความไม่เป็นกลางเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้คือหัวใจสำคัญนะครับของการที่รัฐบาลหนึ่งจะมีความชอบธรรมคือการเข้าสู่อำนาจของรัฐบาลนั้นเนี่ยมันต้องยึดโยงกับเสียงของประชาชนและมันต้องมาจากกติกาที่เป็นกลางถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บสมมุติว่าเราปรับประเทศให้กติกาเป็นกลางปุ๊บแล้วเกิดพรรคที่เราเชียร์คนที่เราชอบนโยบายที่เราอยากเห็นเนี่ยมันไม่ได้ถูกรับเลือกตั้งเข้าไปเนี่ยผมว่าเรายอมรับได้แล้วก็ไปสู้กันใหม่อีก4 ปีในสนามเลือกตั้ง เราก็ต้องหวังว่าไม่แล้วเราก็ต้องพยายามทุกวิถีทางให้สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้โดยที่ไม่มีความรุนแรงโดยที่ไม่มีการสูญเสียเพราะว่าสิ่งสุดท้ายที่เราอยากเห็น คือการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นความบาดเจ็บหรือว่าแม้กระทั่งการสูญเสียชีวิตของประชาชนที่ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยทีนี้เราจะนำไปสู่จุดนั้นได้ไงเนี่ยผมว่า2อย่างอย่างแรกคือเราอาจจะต้อง คิดถึงวิธีการแสดงความเห็นและก็รวบรวมข้อเสนอที่อาจจะแตกต่างจากที่เราเคยมีมาหลายคนจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมแฟลชม็อบมันเกิดขึ้นแป๊บเดียวในขณะที่สมัยก่อนเวลาชุมนุมทีเนี่ยโอ้โหอยู่กันเป็นวันเป็นเดือนอะไรดีกว่ากันผมมองว่าความจริงการที่เป็นแฟลชม็อบเนี่ยมันอาจจะดีกว่าการที่เป็นการชุมนุมหลายวันนะครับเพราะท้ายสุดแล้วเนี่ยมันลดเรื่องของต้นทุนที่แต่ละคนต้องเสียสละในการมาแสดงความเห็นสมัยก่อนถ้าผมอยากจะมาร่วมการชุมนุมผมต้องมาอยู่ต้องลาออกจากงานลาออกจากการเรียนมาอยู่เป็นวันๆนะครับปัจจุบันตอนนี้เนี่ยถ้าเรามาร่วมแฟลชม็อบเนี่ยเราสามารถแสดงพลังได้โดยการเสียสละแค่1ชั่วโมง2ชั่วโมงเท่านั้นยิ่งไปกว่านั้นพอมีเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นวิธีการแสดงความเห็นของเราการรวมตัวของเราโดยที่ไม่ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยง ในเรื่องความปลอดภัยของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าอย่างแรกคือเราต้องเนี่ยมีพยายามหานวัตกรรมของการแสดงพลังการรวมตัวแบบใหม่ที่มันลดความเสี่ยงเรื่องของความรุนแรงแต่อย่างที่2ผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับข้อความที่เราเสนอเหมือนกันอย่างที่ผมจะย้ำเสมอว่าแน่นอนแหละหลายคนอาจจะมีความไม่พอใจอยู่แต่ว่าทำยังไงให้เราแปลความไม่พอใจเหล่านั้นเนี่ย ให้มาเป็นข้อเสนอที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมว่าถ้าเราจะอยู่ในบ้านเมืองที่ไม่ต้องมีสิ่งที่เราไม่พอใจอยู่แล้วเนี่ยทางออกคืออะไร1 2 3นะครับเราเริ่มเห็นถึงทิศทางนี้ของกระบวนการนักศึกษามากขึ้นนะครับก็มีหลายกลุ่มที่ผมเห็นว่าตอนแรกออกมาเวลาเราฟังข้อความที่เขาพูดก็อาจจะเป็นเรื่องของการขยี้ปัญหาซะเยอะแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีการกระบวนการที่ปรับเข้ามาสู่การหาทางออกแล้วว่าถ้างั้นเราได้แสดงความเห็นของความไม่พอใจไปแล้วแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าข้อเสนอที่จะแก้ปัญหาตรงนี้คืออะไรเพราะว่าหนึ่งคือพยายามคิดมากขึ้นถึงนวัตกรรมการชุมนุมนะครับว่าทำยังไงให้มันลดความเสี่ยงต่อการสูญเสียมากที่สุดแล้วก็อย่างที่2คือพยายามทำให้ข้อความเนี่ยมันเป็นไปในเชิงบวกพยายามหาทางออกมากกว่าขยี้ปัญหา